ครับเพื่อนๆสวัสดีครับ ผมทิศนพคุณครับสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ลานโพนะครับ ผมก็กลับมาที่วัดแล้วนะครับ ถึงก็ประมาณสี่โมงนะครับ โดยประมาณครับ อันนี้ก็จะมาใส่ปุ๋ยครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ปุ๋ย ปุ๋ยที่ที่ซื้อมานะครับ ที่สั่งซื้อมาก็ผสมเสร็จแล้วนะครับ ของอ่าเนี่ยครับ เพิ่มแร่ธาตุนะครับ ของ ของ เจ ซี นะครับอะโกครับ
อะไรอะไร
แปด ขีด สามขีดห้านะครับ ก็จะใส่นะครับ ทั้งหมดห้าโคนต้นนะครับ หลังจากที่รอเวลาให้สมควรแก่เวลานะครับเพื่อนๆเพราะว่า ผมซื้อมานานแล้ว แต่ยังไม่ใส่ครับแม่ เนื่องจากว่า น้ำยังไม่
พอ
อำนวยนะครับ ระบบน้ำยังไม่ดี ผมก็ยังการ
เอาเนี่ยเข้า
แก้ไขระบบน้ำให้มันชุ่มฉ่ำก่อน
ใส่มันด้วยนั่น
นะครับ
ใส่มันด้วยนะใส่ข้าวด้วย
ครับแม่
ทุกอย่างนั่น
ผมก็รอนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ฝนก็มาแล้วครับ ฝนก็จะช่วยในการชะน้ำด้วย แล้วก็รากโพนะครับ ในการปรับดินครั้งก่อนเนี่ย มันก็ทำให้รากโพเนี่ยโผล่บ้างอะไรบ้าง รากโพยังไม่หยั่งลงดินนะครับ ผมก็เลยยังไม่หว่านปุ๋ยนะครับ เพราะว่าหว่านไปแล้วมันก็จะไม่ได้
เขาใส่ไปเดี๋ยวมันจะ
ไม่ได้คุณภาพ
ไม่ออกเขามาใส่เดี๋ยวมันจะ
ครับ แต่เขาใส่รอบนอก ผมบอกไปอยู่ว่าจะเพิ่งใส่ละโคนโพ เพราะว่ามีการปลูกตัวนี้ครับเพื่อนๆ ปลูกอ่าต้นดาวเรืองนะครับ ผมก็สั่งไว้แล้วว่าจะอย่าเพิ่งใส่ ให้ใส่เฉพาะต้นดาวเรืองพอนะครับ เนี่ยครับ เพราะว่าปุ๋ยเราซื้อมาไว้แล้วนะครับ เนี่ยครับ สวยครับ ต้นดาวเรืองของอาจารย์มหามรชัยก็มาปลูกนะครับ ก็ได้มาจากญาติโยมที่มีศรัทธานะครับ ศรัทธาปสาทะนะครับ ก็ร่วมกันทำบุญเอามาปลูกนะครับ ก็ขึ้นครับ ขึ้นตามเหตุปัจจัยนะครับ เพราะว่า เขาอยู่ใต้ลานโพครับ เขาก็จะบิดๆงอๆครับ เพื่อที่จะหาแสงนะครับ เนื่องจากมันมันเยอะครับ มันเยอะมันแน่นนะครับ ระบบน้ำก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วครับ อาจารย์มหามรชัยท่านก็ ต่อให้มันสูงขึ้นนะครับ หลังจากที่ต้นดาวเรืองนะครับ ออกดอกออกผลนะครับ บดบัง บดบังการกระเด็นของน้ำนะครับ เนี่ยครับ ผมไม่อยู่อาจารย์ก็ดูแลต่อนะครับ ผมก็จะได้ทำการนะครับ หว่านปุ๋ยนะครับ เพื่อนๆ หว่านปุ๋ยต้นโพนะครับ เพื่อเป็นการบูชาสักการะนะครับ พุทธคุณครับผมธรรมคุณสังฆคุณบูชาคุณของพระพุทธเจ้านะครับ เนี่ยครับ ผมก็จะหว่านแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็อนุโมทนาบุญกับเพื่อนๆที่ เป็นเจ้าภาพนะครับ ในการจัดหา สิ่งที่สมควรแก่ การบูชาพุทธคุณณบริเวณลานโพแห่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ทำบุญในการ ออก กับปิยพันธ์ก็คือเงินนั่นแหละครับในการทาสีนะครับซื้อสีมาทานะครับ แล้วก็ในการซื้อปุ๋ยตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าเงินจากการ ทาสีนะครับที่เหลือผมก็เอามาสั่งปุ๋ยนะครับ เนี่ยครับผมก็จะ หว่านให้เพื่อนๆเห็นเลยครับว่าหว่านแล้วครับไม่ได้เอามาตั้งไว้เฉยๆนะครับหรือว่าไม่ได้เอาไปไหนนะครับ หลังจากที่ซื้อมาตั้งนานแล้วนะครับ
แม่ขอใส่นี้อันนี้ไปไปใส่ดอกไม้อยู่ค่ะ กูหอดพักพักบุ้งก็ได้ไป พักบุรพาอย่างนี้หายาง เขาเสียเขาหนอกลงแต่ว่าน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเอาที่ห้องให้นะ
น้ำจะท่วมอยู่ดอก
นะแม่นะ
แล้วทำนี้ละก็อะไร
อ่าเดี๋ยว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 ผมเอาเอาที่ห้องให้นะ
จ้ะ
เดี๋ยวเอาที่ห้องให้เอาเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้เอาไปห้องที่ให้ให้แม่ที่กุฏินะ อ่าเดี๋ยวเอาตามไปให้ เดี๋ยวผม อีกชายต้องโทรก่อน
ไปตั้งนอกก็สิ หากจะมากินอยู่แล้ว แต่ นี่ไม่มันบอก นี่อันอันอันเสียงเขาเนาะ นี่ก็ดีเขาบอก แต่มาบุญตัวเขาบุญตา
ก็ ก็น่าจะดีให้เขาอยู่ครับแม่
ตรงเนี่ยได้เขาบุญไปอยู่ในกินได้ เนี่ยเมื่อนี่เลย
ข้างหน้าบ่
เนี่ยเมื่อนี่ใครได้ถือว่า แต่ว่าอยู่อยู่นิ่งท่าเขาบอกเนี่ย
ครับเพื่อนๆผมก็ลืมบอกไปนะครับ อ่าก็จะเฉลี่ยอยู่ที่อ่าสามสามถ้วยนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆต้นละต้นละสามถ้วยนะครับ ที่ผมเฉลี่ยมาแล้วนะครับมันมีทั้งหมดอยู่สิบห้าถ้วยครับ หนึ่งกระสอบมันได้อยู่ที่สิบห้าถ้วย ก็จะ ก็จะหว่าน ต้นละสามถ้วยนะครับเพราะมันมีห้าห้าพุ่มครับผม อันนี้ครับ ย้อนเวลามาถึงต้นที่นี้แล้วนะครับ เมื่อกี้ผมก็โปรยไปแล้วนะครับต้นที่ หนึ่งนะครับ แต่ผมก็รับไปที่ต้นที่ สี่นะครับแต่ผมก็ย้อนมาต้นที่สามนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับต้นที่สาม ถ่ายวิดีโออยู่นะครับท่าน ต้นนี้นี่คิดว่าเกือบไม่รอดแล้วนะพี่เนน ต้นนี้เนี่ย ทีแรกเกือบไม่รอดแล้ว เหมือนจะตายแล้ว แต่ดีมา มา รื้อปุ๋ยออกก่อนทัน ต้นนี้ครับเพื่อนๆเผอิญว่าตอนที่ผมไปลาวนะครับ คือใส่ปุ๋ยมาหมกไว้ที่โคนนะครับ จึงทำให้โคนมันเน่าอะครับ พอโคนมันเน่าเสร็จก็ต้นโพก็เริ่มเหี่ยวกันเยอะเพราะมันใส่เยอะเกินไปนะครับ ผมกลับมาผมก็เลยรีบเอาปุ๋ยออกมาข้างนอกแล้วก็ ขุดดินกลบนะครับ บริเวณใกล้ๆโคนนะครับ ก็ให้มันซึมลงดินแทนนะครับ เพราะว่าพอมันหมกหมกไปที่โคนแล้วมันร้อนครับ ปุ๋ย มันก็เลยดาด ดาดทั้งโคนต้นดาดทั้งรากครับเกือบตายครับเพื่อนๆ ก็ฟื้นขึ้นมาแล้วครับ นะครับฟื้นขึ้นมา สวยเลยครับ พอพอมีไม่มีกิ่งด้านล่างสวยเลยครับเพื่อนๆตรงเลยครับตรงสวยมากเลยตัวนี้เนี่ย ต้นเล็กเนี่ยครับต้นใกล้ๆเราเนี่ย นะฮะก็เสร็จไปแล้วนะครับต้นที่ สามนะครับ แล้วผมก็ย้อนมาที่ต้นที่สองครับ นี่ครับเพื่อนๆ ต้นที่สองณลานโพนะครับ เนี่ยครับ วันนี้ใครแสดงธรรมครับพี่เนน
อาจารย์อมร
อ๋ออาจารย์มหาอมรชัย โอ้วันนี้อาจารย์มหาอมรชัยแสดงธรรมนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็เป็นวันพระนะครับเพื่อนๆสิบห้าค่ำเดือน ห้าปีชวด กับช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ ไลฟ์ธรรมะเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับ จบไปแล้วครับเพื่อนๆต้นที่ สองนะครับ ต้นที่สองแต่เป็นการหว่านครั้งที่สี่นะครับเพราะว่าผมทำสลับกันนะครับ เพื่อนๆที่ฟังอาจจะงง อันนี้ก็เป็นต้นที่ห้าต้นสุดท้ายนะครับ ก็ย้ำนะครับไอตอนที่ผมหว่านก็คือผมหว่านต้นที่ หนึ่งแล้วก็ไปต้นที่ สี่แล้วก็ไปต้นที่สามนู่นแล้วก็มาต้นที่สองนี่ แล้วผมก็วกกลับมาต้นที่ห้าต้นสุดท้ายครับเพื่อนๆเนี่ยครับ มาถึงต้นสุดท้ายแล้ว ครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะครับ ต้นที่ห้านะครับ ก็เหลือปุ๋ยอยู่นิดหนึ่งครับ ที่ยังใช้ไม่หมดนะครับ นิดเดียวเองครับ ประมาณ หนึ่ง หนึ่งอ่าหนึ่งถ้วยนะครับ ผมก็จะมาย้ำ ที่ต้นใหญ่แล้วก็แบ่งให้แม่นะครับ ที่แม่แกขอเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่ต้อง ก็เลยไม่ต้องไปเอาสีที่ก็เลยไม่ต้องไปเอาปุ๋ยที่ห้องนะครับ ให้แม่นะครับ เพราะว่าแม่แกขอจะไป ใส่ต้นดอกไม้นะครับ ต้นผักต้นอะไรนะครับ พอดีแล้วก็เหลือพอดีครับ ก็จะแบ่งให้แม่ครับผม เมื่อกี้คุณแม่ก็ไม่ใช่แม่ใครนะครับ เมื่อกี้คุณแม่ของอาอาจารย์ มหาตั้มนะครับ ก็ไป เดิน ไหว้พระธาตุที่พระนครพระพระธาตุพนมนะครับ มาแล้วก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็อยู่ อุปถากครูบาอาจารย์นะครับ ที่วัดนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆลานโพเราก็สวยงามครับ ผมก็จะขอแบ่ง บุญให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ได้กระทำมาในวันนี้นะครับ และก็เก่าก่อนนะครับ ที่เคยกระทำมาไว้แล้วดีแล้วนะครับ ให้เพื่อนทุกคนนะครับ ผมก็ ขอจบการบรรยายไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ